ว่าบ่กบฮะ ว่าบ่กบ หึ
วันก็จ้ามาดูเงินเช้าบาท วันจานละซาว
บ่มีซะแล้วมื้อนี้ <laughs> เออ มื้อนั้นเรานั่งอยู่นี่
เอามาละ ครึ่งโลเนาะ
เอาครึ่งโล
กลัวอยู่บ่กลัวไหม
คั่ว
กลัวเอาไส้ออก เอาหนังออกไหม
อืมเอาแต่ไส้ออก เอาแต่ขี้ออก
ครึ่งโลเนาะ
เอาแต่ขี้ออก
มาแล้วค่ะ ครึ่งโล
เดี๋ยวขี้ออกอย่างเดียวใช่ไหม
ใช่ หนัง
ขี้ออกอย่างเดียว แสดงว่าเธอย่างออกมาช้าไปบ่
<laughs>
สามสี่โมงค่อยย่างออกมาบ่
เอาแล้วก็ยังไม่เลิกงานคือเก่าตัว
เอาหยัง เอิ้น คือแล้วบ่คือ งานบ่มีก็ไปแล้ววะ
เอ้ย ฉันก็กะว่าให้เลิกงานก่อนแล้ว
นั่นแหละ พอดีโมง ยายท่านก็กล่าวว่า กลับเมื่อดีกว่าระวังค่ำแล้ววะ
<laughs>
ห้าสิบบาทค่ะ
จ่ายค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ซื้อปลาทูน่ากว่า
เอ้ยอยากกินก็ไปเลือกเอาเลย ปลาหยังก็เลือกเอาเลือกเอา ปลาทูหรือว่าปลาทู
ปลาสอง
มักร้านใดบ่ร้านเพิ่นคุณบอก
ร้านไหนก็ได้
เดี๋ยวนะเพิ่นเอามาครัวบ่ครับ
ไหนล่ะ ไหนล่ะฮะปลาทูอยู่ไหนล่ะฮะเออ
มาครัวบ่ มักตำใดเลือกเอาเลือกเอา
โอ้ยเอาเลยมันต้องเลือกหรอก
เอาเอารถดิ
อืม ซื้อผลไม้ไปกินหน่อยดี
เลือกน้อยนี่นะ
หึ
เลือกน้อยนี่คือสิบ่ร้านเพิ่นบอกเก่า
นี่สามสิบบาทสองแพ็คห้าสิบ
อัดแปะอีกบ่ เอาร้านใต้เพิ่นก็ได้
อันนี้ละ
เอาไปแปะนี่บ่เอาเลือกเอา
จะไปเหยียบของเพื่อนที่มันติดไทยไปแตะลงมา
เอามักตัวนี้ก่อน
อันนี้พอสองแพ็คห้าสิบวันนะ
สามสิบบาทสองแพ็ค
เอาซองแล้วเนาะ
แล้วแต่เธอแล้ว อยากกินคนใดก็เลือกเอา
เกลือก็ยี่สิบบาทแต่ก็ยี่สิบเด้อ
ซื้อ
ห้าสิบบาท
ไว้กินกันกับข้าวต้ม ตอนเช้า
เธอว่าอย่างก็อยากกินอีหยัง
ผลไม้
หากไม้บอกเขาเลือกเอาไหม มาได้หนึ่งได้
อยากกินผล
มักไหน้
ไม
อยากกินเปรี้ยวหรือมักน้ำมัก
หมากเปรี้ยวๆไม่เอาหรอก ไม่เอาหมากเปรี้ยวๆไม่เอา
มักมักได้เลือกเอา
เอาหมากหวานๆ เอาน้อยหนาปะ
มาเขียบ
อืม
พี่บอก โอ้ฝันมาตุ้มอยู่หน้าหน่อยเนาะ
ไอ้นั่นว่าอะโวคาโดวะ
เออมันมาตุ้มอยู่หน้าเว้ย เทียบหนังบ่ครับนี่ ซุปเบิดครับนี่เนาะพอดีกินเลยเนาะ โอ้ต้องเลือกเอาเลย
เลือกนะเธอ
แข็งโป๊ก อันนี้คือซุปบ่ครับ อันนั้นคือดิบแล้ว เอาเลือกเอาไหมมักคนใดคนใด ไว้คนใดคนใด
เธอเอา เลือกดูให้เรา
เลือกเอาเลือกเอามัก ขนาดใด
โอ้ข้างบนนะมันดิข้างบนนะมันดิบแล้ว
เล็ก สี่สิบบาทครับเนี่ยมีอยู่ได้นี่
เอาไหม
สมัครซ้ำนี่แบบมันสั่นพอดีอยู่บ่
อืม อืม
โอ้ดิบของหลายเนาะ
เอาข้างล่างนี่แหละมันสุก
อืมตัวมันกินเลยนะ มันกินได้โลด
ได้แล้ววะ
เอออันนี้มันเลือกลงมาแล้วก็ม่วงๆเลย
ได้แล้วว่าประมาณโลได้แล้ว
ยัง ครึ่งในครึ่ง
โลนึงมันไม่ได้เยอะ มันแตกแล้วกลัวหนอน
หรือหรือเอาตัว
พอแล้ว
เอาเป็นว่าโลนึงบอกกันเลย โอ้ ไก่เคียงเนาะ เท่าไหร่
สามสิบจ้า พอแล้ว
ไหนอีก
พอแล้ว
จะหากรากไม้เท่านี้บอก มาเขียบดูน้อยหนานี่บอก
เออ
เขียบผักชี
พรุ่งนี้จะ ปิ้งกบตำถั่ว โอ้ ใช่
พูดเลยผม
ครบแล้ว ว้า <laughs> แก้วมังกรโลละห้าสิบ
เอออันนี้มัน สร้างสุขหรือเปล่า หรือว่า
หรือว่า
ในนี้สิมีอยู่บ่
อะไรจุ่ม
ไล่แล้วไล่แล้วบ่ไล่นะ
เออก็มีฮะนะ
มีบ่ เอาเอาไปใส่
แต่ก็สิลืมนะเบ้อนี่ แนวตั้งใจมาก็สิลืม
สี่สิบบาทขวดน้อยสิบสอง
เป็นถุงบ่มีบ่
เป็นถุงบ่มีติ
เป็นถุงข่อยบ่มี
บ่
นอนได้เด้อเป็น
เป็นถุงเป็นถุง
ห่อละห้าสิบบาท
แล้วว่าสาวเหรอ
ฝนจะตกแล้ว
เซเว่นเต็มตึ้งของห้องให้ยาขายอยู่พู้หรือเอามักรุ่นเลยยี่ห้อใดๆแล้ววะ
แต่เรายังไม่มีขวดอยู่บ้านก็อยากได้ขวดเหมือนกันนะ
เอ้ายังบ่ทันมีบ่ ใช่ไหม
ไม่มีนะ
ยังยังบ่มีเนาะ
อืม
ก็ไปเอาที่เซเว่นเลยขวดข้าวโพดข้างในนี่ ซึ่งขายให้คนใช้แล้ววะ
อืมเพราะว่า
มีหลากหลายอยู่
มันวางไว้มันจะหก
ไปเอาที่
มันจะเจ็ด มันจะหก มันจะเจ็ด
เราไปเอาที่มันแปดเก้าเลยพร้อมบีบปีดปีดใช้ได้เลยใช่ไหม